ไทยเมืองไทยดีดีฮะ
ไม่เป็นคำพูดผมเชื่อไอ้พงษ์
เมืองไทยโคตรโคตรดีครับ
ใช่มัน ก็ไม่เป็นคำพูด
ให้ยืมด้วย
เมืองไทยดีมาก
ใครก็ให้ยืมอีก
ใช่ครับ
เหรอ
พวกเราอ่ะ
ๆเมืองไทยพี่เอาไปเลย
ไอ้เหี้ยมึง
คันคันตัวบ่คันตัวบ่ซื้อ
มีค่อยคืนให้ พี่คืนไหน
ให้มันยืมมันก็บ่ให้ตัวดอกไปต่อยศึกเงินล้านบ่อยมากก็คือเมืองไทย
เหรอ
ส่วนมากไปต่อยกับมิตรสนาเนาะ
พี่น้องทาง พี่น้องทางภาคใต้เลามักเบิ่งอยู่แล้ววะก็เลืยเอาจัด
อ มแต่ว่ามีแพ้ผู้เดียวแพ้กุหลาบดำเนาะส่วนมากที่ว่าไปตีใต้
กับแลมโบ้
เออลำโบผู้หนึงนี่ว่า
เกี่ยวฮักเลย
คุยกับเมืองไทยนะครับ
อ๋อที่ไปตีมันพ่อไม่ร้องบ่
วันฉลอง
แม่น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 
ที่พี่ร้องต่อยกับเจงกาดคือเจงกาดอ่ะ
บ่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 
ผมก็เคยไปชกใต้สองครั้งนะครับ
เออต่อยพร้อมสายฝนบ่มื้อนั้น สายฝนแล้วนะปะนุ
สายฝนมาดิ
ตายสองครั้งไอ้สัตว์ถึงสองครั้ง
ถึงจะไปใคร
บรรยากาศยามเช้าที่สวนพระรามสามครับ วิ่งเสร็จแล้วครับจักรอบนี่ บอ
สิบรอบ
เอาวิ่งทำไมแค่สิบรอบ
ไป
เออฮะ
เมื่อย
ผู้ผู้ใดผู้ใดทำยี่สุด
เมื่อย
วิ่งลงลงลง
กับ กับพระจันทร์ฉายนะครับผมพระจันทร์ฉายตอนนี้ก็มีความรักแล้ว
ยืด นอนพักผ่อนนะวิ่งเลยนะกินข้าวนอนนะ
ร่ำรวยแล้ว แฟนก็เป็นระดับไฮโซ
บ่ายก็ลุยต่อ
คุณพี่ต่างไป
สุดยอดเลยแล้ว ส่วนคนไหนฝังมุกก็
เออ ใครใครฟังมุกหลอง
ไอ้เหี้ย
ตากบตาเดียวครับเขาเรียกว่าตากบ มี
กบตาเดียวด้วย
ตาเดียวตาเย้ย ปิดละงานคือตากบ
เดี๋ยวแม่งแม่งโชว์พ่อเลย
เอาไม่ได้ พี่หวัง
อะไร
พี่หวังได้ฉีดไหมถามจริงทำไมมันใหญ่อย่างวะ
โอ้มึงขี่หรอไอ้เหี้ย
ใหญ่แต่ใหญ่แต่ใหญ่นะครับใหญ่ธรรมชาติบางบางเรา
เอาบอกกระเพชรนางงามเอาอีกบ่
เป็นน้ำงามมึงเสียวอีกคือบอกคำ
ฮะ
เอาอย่างครับ
ปากมึงไอ้เหี้ย
เอาอีกตั้งยกอยู่
โอ้ย
เหี้ยจริง
เสียใจแฮงว่านนี่
เออ
สู้สวนเสย
เออ
จู้สวนว่ะถึงนับสามนับไหมลูก อ่าที่นี่มันกาฬสินธุ์นะ
เออ
ล็อกไว้เลยดิ
ล็อกผลไว้แล้ว
สงกรานต์กลับบ่กาฬสินธุ์นี่ดอง
โอ้ยกลับไอ้กลับวันที่เจ็ดที่แปดเลยไปเบิ่งงาน นี่พี่หวังดูนี่เขาถามมานี่ พี่หวังฟังมุกจริงไหมครับ จริงครับตากบตาเดียว
ในในคอมเมนต์เด้อ
เชื่อมันปากมันเชื่อมัน
ตอนแรกจะจะฝังเจ็ดเจ็ดตาครับตากบแต่ตอนนี้เก็บก็เลยฝังลูกเดียว
แต่แม่ฝังเป็นมาละมาละเลยใช่ไหม
แต่ฝังฝังนี่แต่คือว่าตาใหญ่ครับเท่านกแก้วครับลูกแก้วห้อง
มึงไอ้เหี้ยล้อเล่นล้อเล่นไอ้สัตว์ยัดหน้า
พี่หวัง ไม่ใช่แคปซูลนะ
อ่ะ
ไม่ใช่แคปซูลนะ
ลูกแต่ไม่ออกลูกแย่
ใช่ไหมพี่หวัง
บางทีจะไปฉีดน้ำพระจันทร์ชายบ่นี่ลูก
ไอ้เหี้ยมึงอะไรมึงเนี่ยมาก
ไปบ่ ไปบ่
เห็นแล้วมันบาดตาเพิ่นเลย
ไปฉีดกับพระจันทร์ชายบ่
เฮ้ย
ฮะ
บาดตาเพิ่นเลย
ไม่พูดงั้นเลย
บาตาในเห็นประจำบ่ของพระจันทร์ชาย
เห็นแล้วมันยังไงบ่รู้เว้ย
ซ้ำใดซ้ำแขนบ่ลูก
อีเหลียว
ป้า
ดึงอะไรมาพูดจริงเลยวะ
อย่างเงี้ยอีนี้
นี่นี่นี่
ก็มาถอดส่งยางอ้อมตึกเอา
นี่กระป๋องเบอร์ดี้นี่
อันไหน ไงก็มั่งลูกเงาผม
นี่กว่านี้นิดนึงอยู่
ไงก็หนี
สามซ้ำนี่ละ
โอ้ โห
โอ้ยนนมันเห็นประจำไงไปนอนด้วย
โอ้ยเหี้ย
มันแก้ผ้านอนตึกเนาะ
เอาเนี่ยเอา
เท่าแขนบ่ลูกซ้ำเลยลูก
ซ้ำนี่ละครับนี่ละเบอร์ที่นี่แหละครับ
เบอร์ดี้เลยแหละ เจ้าเจ้าเบอร์ดี้เจ้าเบอร์
ตัวตายมันบ่
แมนครับ
ดี้
ตัวตายกับตัวเป็นโอ้โหเง่าผมเนาะ
ครับ
เอา
เง่าผมได้ของบริษัทใหญ่
แต่แต่เห็นมีแฟนใหม่เลยดิแม่นปะเขาเปิดตัวแล้ว
มีแล้วมีแล้ว บ่ไม่บ่ไม่แต่ว่าเพิ่งเปิดตัว
เปิดตัวแล้วเปิดตัว
เอาฝากให้ที่ให้กำลังใจในแล้วไอ้เสียพุ่มในลูก
อัพ
ที่เรียนเนาะ
ควยอะไอ้วันเนี้ย
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
ควย ควยมันปี๊ดหนึ่ง
ช่องสามวันนี้
อ่า
ชิงช้างครับ
ฝากเป็นที่เด็ดนะ
เอาที่เด็ดนะครับนะ
พี่เดชครับเสือพุ่มครับ
สู้ๆเลยจ้ะ
นี่ก็ไม่ใช่บุมเด็กเซียนนะครับจะเป็นปลาสัตว์เซิร์ฟเวอร์วันฉลองถ้าแพ้ก็ไป้หาปลาอยู่เขื่อนลำเปาว
เย
เอาขาย
หา
ไอ้ร้อง
ขายปลาไปใส่ด่างครับ
เอาเอาพันล่ำไปไหมครับ
ใหญ่แค่เนี้ยแต่หัวมันแค่นี้เอง
ของใครของไอ้นนท์อ่ะ
เออหัวหนูอ่ะ
อุ้ยพี่แต่มันยาวนะ
ไม่ใช่พวกนี้มันอภัพมาอภัพควยเพราะว่าควยมันสั้นไงควยนิดเดียว
โอ้ โห
มันถึงอภัพไง
พูดอะไรก็ไม่รู้
ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะฉีกหมดอ่ะว่าเห็นชุดธงไหม
โอ้เออ
นั่นแหละ
ไม่แต่ชูธงนั่งเล่นไพ่ผมมีสิทธิ์สอนองเนาะแกนั่งกินยั่วแล้วมันตก เงาชิบหายคนตัวเล็กแต่เงาไหมชูธงอ่ะ
ถึงถึงเพื่อนเลยเด้อ
ถึงพื้นแกนั่งเล่นไพ่นี่นั่งเล่นไพ่อยู่สิทธิ์สอนองสมัยก่อนหน่อยลงไปมันหน่อยลูกเดียวโคตรยาว โอ้ฉีดด้วยนะชูธงเขาถามว่าพ่อจ๋าฉีดไหมพ่อจ๋าก็อยากไปฉีดอยู่ครับเพราะว่ารอกินยาแข็งจากหลายๆคน
รอพอจ๋าก็อาจารย์อนุรักษ์นี่รอรอยาอย่างเดียวเลยติลอง
รอยาอย่างเดียวส่วนมากจะไปเอายากับตะวันฉายนะครับวันนั้นตะวันฉายเอาไม่กินตอนกินตอนเมา
เอกมาใคร
ผม ผมไปซื้อกับข้าวตอนเช้านะครับ
ฮะ
ตั้งเพลยไปเมืองไทย
แล้วก็ไปห้องมวย
โอ้จ่า
ไปยังอ่ะ
ไปห้องมวย
ตะวันฉายนี่ขามมือเลยเด้
เอาไปพ่อเอกก็ได้
ไป
แมนของไอเทนไอเทนบอกยัง
แล้วของอยู่ไหนรถ
ก็นั่งกินข้าวของไอเทนตั้งเพลเลยอ๋อแมน
ไปลองเลย
ร้องไปแล้วขอค่ายแล้วพ่อร้อง
ไอ้บอกกินเนี่ย ไปไปไปซ้อมเนี่ยว่าในซ้อมมวยเฮียบ่ออกแมงเวลากินข้าวเฮียเต็มตัวเลย
พ่อร้องอะไร
แมงเอ้ย
กินตุ้มอะไรตุ้มเป็ดนะพ่อร้อง
ต้มเป็ดป่ะล่ะ มือมือน้องงัวน้องงัววันจันทร์เอาน้องงัวมา เมืองไทยฉีดไหมครับนี่เด้คุณดาม เมืองไทยฉีดไหม
พูดเลย พูดเลยครับ
นี่เด้ก็อ่านบางอีหลีไม่ได้เว่าเล่นเขาจะอ่านคอมเมนต์มา พี่วังฝังตากบหรือครับประสันว่า เมืองไทย
ใช่
อย่างกูนี่ยืมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงอ่ะ
ตลอด
แต่พี่หวังอ่ะ
อ่า
เออ
ยืมไม่ได้เลย พี่สอนด้วย
ลองยืมได้
เฮ้ยเฮ้ยแต่ตะวัน
สองคน ไม่เคยให้ยืมเลย
เฮ้ยตะวันสอนดำนี่คือให้พี่อยู่ครั้งนะครับ
เมืองไทยดีดีนะพงพง
เนี่ยให้ตัวทวงชิบทวงชิบหายทวงทุกวัน
อะไรแล้วมึงนัดอ่ะ
แม่งเองเอามือดอกเลย
เออไม่ใช่
ลาก
ครับ
การให้ยืมเงินอ่ะ
อ่า
คำพูดเป็นคำพูด
เมืองเมืองไทยเมืองไทยดีดีใช่
อันนี้ไม่เป็นคำพูดผมเชื่อของไอ้พงษ์
เมืองไทยโคตรโคตรดีครับ
ใช่มัน ก็ไม่เป็นคำพูด
ให้ยืมด้วย
เมืองไทยดีมาก
ใครจะให้ยืมอีก
ใช่ครับ
เหรอ
คนเราอ่ะ
ๆเมืองไทยพี่เอาไปเลย
ไอ้ที่มึง
ขันขันตัวว่าขันตัวว่าซื้อว่าให้
มีค่อยคืนให้พี่คืนไหน
ให้มันยืมมันก็บ่ให้ตัวดอกมือมันมือมันหนักง่าย
เหรอ ของแท้ของแท้เมืองไทยนะ
มันมันเร็วเขาเงิน
ไม่ให้เลยผมให้
ไปย่อมมันใครหรอก
ผมให้ทุกคน
มัน
คนละค่าเสียหาย
เห็นปะ
ไม่มีเลย
ขนาดใคร
ไม่
จ่ายหมดทำไมครับ
ไม่ใช่
แต่จ่ายหมด
คำพูดมึงเข้าใจว่าคำพูด
อืม
ใครดอกครับผม
ไอ้ดอกไอ้เดิกดอกทองอะไรมันไม่เกี่ยวหรอก
จ่ายดอกก่อนครับพี่ร้องพี่พี่พี่ร้องพี่ร้องพี่ร้อง
ไอ้ดอกเราไม่อยากได้ดอกเลยไม่อยาก
คำพูดต้องเป็นคำพูด
จ่ายดอกก่อนครับ
ได้ดอกก่อน
พอถึงวันไม่มีต้นจ่ายก็ให้ดอกก่อนเขาโอเคได้ได้
ไม่แต่คำพูดนะคำพูดตอนไป
มึงเข้าใจป่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ต้องการ
ยืมคำพูด
เนี่ย
แบบนั้นเขา
ตอนไปยืมมา
เออ
ต้องการคือเออ
มึงเข้าใจว่าพี่น้องอ่ะ
คำพูด คำพูดตอนไปยืม
ใช่
เนี่ย
ตอนแรกอ่ะ
พี่น้องอ่ะ
เขาเขาเขาต้องการเขาต้องการจะจะจะบอกว่า เออมึงเอาลาบไปไอ้ไอ้ไอ้สอนสองถุงกันลาบมาค่าดอกนี่ลาบค่าลาบ
เออพูดอะไร
ไม่ใช่เข้าใจว่า
เออ
คำพูดอ่ะ
ถูกถูกพี่
เออนัดจริงๆไอ้พงมันนั้น
พี่น้องกันหรือว่าเนี่ย
ครับ
ดอกอ่ะมันไม่
ดอกเขาไม่ชิดใช่
มันไม่คิดหรอก
ขอใจขอใจให้
แต่คำพูด
อืม
ต้องเป็นคำพูดเป๊ะก็เป๊ะเขาถึงให้ต่อยให้ยิงต่อย
อ่า อ่า
ใช่ใช่
อันนี้พูดปุ๊บแล้วก็เงียบ
มึงไอ้
มันมันก็เหมือนผิดคำพูดแล้วเนาะ
แม่พูดไปไม่รู้เรื่องพูดเฮี้ยไม่รู้เรื่องพูดอะไรไม่รู้มึง
ไอ้เปเลยให้เปตลอดครับนัดคือนัดครับผม
เป๊ะหรอ
เป๊ะตลอดเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะโอ้โห มึงแค่ตลอดกับมึงแค่
เป๊ะหน้า เป๊ะหน้าเป๊ะหน้า
เป๊ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
จับมา
เป๊ะ
นี่วัชรพลไม่ไม่เคยขอยืมใครมีแต่ขอเลย
อันนี้ไม่เป๊ะอันนี้เปี้ยะ
ขอเลย
ทีละร้อยสองร้อยนี่ขอ
พอได้แก้
พอได้แก้แต่ตอนนี้ไม่ได้แก้แล้ว
เลิกแก้แล้วเลิกแก้แล้ว
เลิกแล้ว
แต่พี่หวังเคยให้ผมว่าผมให้ผมเคยยืมห้าพันบาททวงทุกวัน
เออ ทวงทุกวันไหม
ทุกวัน
ทวงทวงทุกวัน
เอ้าไอ้เหี้ย
เออแกแกให้แกไม่ทวงแกให้แกให้แก
แกแก
แกสุดยอดเลย
ไม่กูก็เคย
อืม
กูเคยยืมแกแล้วกูไม่ได้
ไอ้พอมึงพี่แค่นี้ไหมกูลงเลยนะ
เอาอีกดิเอาอีก
เอาอีกก็มึงมันโป้อะไร
สองรอบ
มึงไม่ไอ้เหี้ย